แม่น้ำแห้งแล้วเติมน้ำหน่อย
อ๋อจ้ะ
แม่แม่น้ำแห้งแล้วเติมน้ำให้หน่อย
อ๋อจ้ะ
แม่แม่น้ำแห้งแล้วแม่เติมน้ำให้หน่อย เอ้าเปล่าเปล่านั่นแหละดูดิแม่ไปเลยเนี่ย
เออแม่โกรธแล้วน่ะใช้แม่เยอะอ่ะ
เปล่านั่นแหละ ไม่ยอมนั่นแหละ เปล่าอย่ามามั่วดิ
เฮ้ย
อืมเอา ยืมหน่อยนะลูก อ่ะยืมลูกยืมมันเป็นปัญหาระดับชาติเนาะ
เฮ้ยเปานี่มันหมูกระทะระบบน้ำหยด
โอ้โหเฮ้ยปรับน้ำได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ดีอ่ะเป็นไงครับเป็นไงครับ
โคตรเจ๋ง